เออตัวใหญ่เลยว่ะ มานะครับผมมา พี่น้อง พาดูงัว งู เออ
ตังไอ้
เออสูงใหญ่เลยวะ สูงใหญ่
ตายแล้วตายก็ได้
ขาเมีย
หยุด
พ่อระวังเนอะ พันเสียกอีกอ๋อพันเสียกอีกอ๋อ อ๋อพันเสียกอีกอ๋อ โอ้เอา ตัดเลยแม่ เออ โอ้หามึงไง ว่าเขาแม่ ท่านคุณเนาะ ท่านคุณ เออดีๆเด้อมันๆมามันๆเด้อ ความคำมุนคุณเด้อ โอ้งาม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 อยู่ งามอยู่ดอก สมอยู่ดอก นะครับผม หัวแดง เอา งามอยู่ ครับผม หัวมาหอดแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับวันนี้เขา ซื้อหัวใหม่ครับผม หัวแดงครับ